สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมมีใครชอบอินเทอร์เน็ตแบบถูกๆกันบ้างไหมครับผมวันนี้ผมก็เอาวิธีการสมัครอินเทอร์เน็ตแบบถูกๆมาฝากกันนะครับผมนั่นก็คือวิธีการย้ายค่ายเข้ามาที่ ทรู นั่นเองนะครับผมมันก็จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ครับคือสามารถสมัครอินเทอร์เน็ตได้สิบเมกะบิตเนี่ยความเร็วสิบเมกะบิตนะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองโอ้ถูกมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมและถ้าเกิดว่าใครชอบให้มันมีค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่สองร้อยบาทเองนะครับผมว้าวถูกมากๆเลยนะครับและระบบเนี่ยจะต่ออายุให้อัตโนมัติหกรอบกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครอยากได้อินเทอร์เน็ตความเร็วสิบเมกะบิตนะครับด้วยราคาที่มันถูกแบบนี้นะครับผมก็ต้องใช้วิธีการย้ายค่ายนั่นเองนะครับผมและวิธีการย้ายค่ายเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกกันนะครับเป็นวิธีการย้ายค่ายเบื้องต้นนะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมใครที่ใช้ เอ ไอ เอส นะครับหรือว่า ดี แท็ก นะครับผมและถ้าเกิดว่าต้องการอินเทอร์เน็ตแบบถูกๆแบบนี้นะครับอินเทอร์เน็ตสิบเมกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมก็ต้องใช้วิธีย้ายค่ายนะเออถ้าถ้าตอนนี้ใช้ เอ ไอ เอส หรือ ดี แท็ก อยู่เนี่ยเราก็สามารถย้ายเข้ามาที่ ทรู ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกดรหัสได้เลยนะครับมันจะเป็นโปรพิเศษอยู่เดี๋ยวผมจะบอกรหัสให้นะครับผมแต่ก่อนที่จะบอกเลขรหัสนะครับมันจะมีแพ็กเกจตัวไหนบ้างนะครับที่มันสามารถสมัครได้นะสำหรับผู้ที่ย้ายค่ายเข้ามานะครับมันจะเป็นแพ็กเกจเฉพาะ ผู้ที่ย้ายค่ายเข้ามาเท่านั้นนะครับผมเอ่อเบอร์อื่นๆนะครับหรือว่าเป็นซิมที่ใช้มานานแล้วหรือว่าเปิดซิมใหม่มานะครับมันก็ไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับนอกจากย้ายค่ายเข้ามานะครับถึงจะสมัครโปรเหล่านี้ได้นะครับมันจะมีโปรแบบไหนบ้างนะครับลองมาฟังกันดูก่อนนะครับผมเวลาเราย้ายค่ายเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีอยู่สองตัวนะครับที่สามารถสมัครได้นะครับผมนั่นก็คือโปรสี่เมกะบิตนะครับผมแล้วก็โปรสิบเมกะบิตนั่นเองนะครับผมตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโปรสี่เมกะบิตนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมและก็ยังได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผมโทรได้ครั้งละสิบห้านาทีนะครับผมถ้าโทรเกินก็นาทีละเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับและก็ยังได้ Wi-Fi ไม่อั้นนั่นเองนะครับผมตัวที่สองเนี่ยก็คือตัวสี่เมกะบิตนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่มีค่าโทรนะครับก็จะราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเองนะครับผมและก็ยังได้ Wi-Fi ไม่อั้นนั่นเองนะครับและแบบเน็ตสิบเมกะบิตนะครับอ่าตัวนี้ก็จะได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับและก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมตัวที่สองก็จะเป็นเน็ตสิบเมกะบิตนะครับไม่อั้นบวก Wi-Fi ไม่อั้นนะครับในราคาหนึ่งร ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ย้ายค่ายเข้ามานะครับก็จะมีสิทธิ์สามารถสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้นะครับผมเอาเรามาดูเลขรหัสของการสมัครตัวนี้กันดีกว่านะครับเน็ตไม่อั้นในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับความเร็วสี่เมกะบิตนะบวกค่าโทรทุกเครือข่ายนะครับผมก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าแปดสองหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปรหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะได้ความเร็วสี่เมกะบิตและก็ได้ค่าโทรไม่อั้นนะครับทุกเครือข่ายนะครับครั้งละสิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือความเร็วสี่เมกะบิตเหมือนกันนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยบาทครับผมก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับแล้วก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ค่าโทรนะหนึ่งร้อยบาทไม่ได้ค่าโทรนะครับก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าเจ็ดเก้าหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปรหนึ่งร้อยบาทนะได้ความเร็วสี่เมกะบิตนะครับผมเอาเรามาดูสิบเมกะบิตกันบ้างดีกว่านะครับสิบเมกะบิตเนี่ยราคาสองร้อยบาทนะครับผมไม่อั้นไม่จำกัดนะครับแล้วก็ได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ Wi-Fi ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าแปดสองเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปรสิบเมกะบิตนะราคาสองร้อยบาทนะครับได้ค่าโทรไม่อั้นนะครับผมและได้ Wi-Fi ด้วยนะครับแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งครับคือสิบเมกะบิตเหมือนกันครับแต่ตัวนี้ก็จะถูกหน่อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมเป็นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดความเร็วนะครับผม และก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับผม ก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าเจ็ดเก้าแปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ตัวนี้ก็คือโปรพิเศษนะครับย้ำอีกทีนะครับคือโปรพิเศษสำหรับผู้ที่ย้ายค่ายเข้ามาที่ ทรู เท่านั้นนะครับผมคนที่ซื้อซิมใหม่มานะเอารหัสนี้ไปสมัครนะครับมันไม่ได้นะครับหรือว่าคนที่เป็นซิมเก่านะครับเอารหัสตัวนี้ไปนะครับมันก็จะสมัครไม่ได้นะครับต้องเป็นผู้ที่ย้ายค่ายเข้ามาที่ ทรู เท่านั้นนะครับผมสี่ตัวที่ผมกล่าวมานี้นะครับ ก็จะสามารถสมัครได้หกรอบนะครับหรือว่าครึ่งปีนั่นเองนะครับผมก็จะมีอินเทอร์เน็ตราคาถูกๆเนี่ยใช้กันไปยาวๆนะครับครึ่งปีนะครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับการสมัครเน็ตแบบถูกๆนั่นเองนะครับไม่อั้นด้วยนะไม่จำกัดด้วยนะครับผมเอาเรามาดูวิธีการย้ายค่ายกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันต้องทำยังไงนะครับวิธีย้ายค่ายเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับผม เรามาดูวิธีย้ายค่ายแบบง่ายๆกันดีกว่านะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ สามารถย้ายค่ายได้ไหมนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีการยืมเงินนะครับหรือว่าเรามีการยืมเน็ตนะครับผมหรือว่าเรามีการ ชำระค่าบริการไม่ตรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับวิธีนี้ก็จะเป็นการเช็คไปด้วยนะครับว่าเราสามารถย้ายค่ายได้ไหมมันติดอะไรหรือเปล่านะอ่าก็ กดตามนี้เลยนะครับผมกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งนะครับดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับผมหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับก็เอาบัตรประชาชนของเรามานะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะสิบสามหลักเออหมายเลขของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะอ่าพอเรากดไปแล้วนะครับระบบก็จะบอกว่ากรุณารอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการขอพินนะครับอ่าพินก็คือรหัสนั่นเองนะครับผมส่งมาแบบนี้นะครับว่า ได้รับคำขอตรวจสอบการย้ายค่ายของหมายเลขศูนย์ หก สี่ จุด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 นี้นะครับกรุณารอผลภายในสิบนาทีนะครับกรณีมีข้อสงสัยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับทั้งนี้การร้องขอรหัสยังมิได้ถือว่าเป็นการแจ้งความประสงค์ของการย้ายค่ายนะครับผมระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลให้อยู่นะครับว่าเรามีสิทธิ์ย้ายค่ายหรือเปล่านะต้องรอ เอส เอ็ม เอส นะครับประมาณ สิบนาทีนะครับประมาณสิบนาทีก็ค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกันนะครับค่อนข้างจะนานอยู่เดี๋ยวผมก็จะรอ เอส เอ็ม เอส ตัวต่อมานะครับผมก็ต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับผมก็จะรอ เอส เอ็ม เอส นะครับ เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะครับผมอันนี้หมายเลขของผมนะครับตอนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ย้ายค่ายนะครับเพราะว่าผมมีการยืมเงินนั่นเองนะครับผมอ่าใครที่มีการยืมเงินนะครับหรือว่าตังเรามันติดลบนะครับผมก็จะได้ เอส เอ็ม เอส แบบนี้นะครับมันก็จะย้ายไม่ได้นะครับทางที่ดีนะก็ เติมเงินเอาไว้ในซิมสักสิบบาทนะครับแล้วก็เคลียร์การยืมเงินต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าใครไม่ติดเงื่อนไขอะไรเลยนะครับมันก็จะได้ เอส เอ็ม เอส แบบนี้นะครับผมรหัสย้ายค่ายของคุณคือจุดๆๆก็จะเป็นรหัสแปดตัวนะครับผมครับก็ให้แคปหน้าจอเอาไว้นะ หรือจดใส่เศษกระดาษเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่ศูนย์บริการนะครับผมไปที่ศูนย์ทูนะ ศูนย์ทูก็จะอยู่ตามห้างนะครับผมเดี๋ยวทางทูเขาก็จะจัดการให้นะครับผมผมแนะนำให้เป็น ก่อนบ่ายสองโมงนะครับย้ายค่ายก่อนบ่ายสองโมงนะครับเพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการย้ายค่ายเบื้องต้นนะครับผมก็ต้องกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกไปนะครับผมก็จะเป็นการเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสามารถย้ายค่ายเข้ามาที่ ทรู ได้ไหมเอ่ยนะถ้าได้เนี่ยมันก็จะได้รหัสแปดตัวมานะครับแล้วก็นำรหัสแปดตัวเนี่ยไปที่ ทรู นะครับผมแล้วก็ทำการย้ายค่ายได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ ทรู อยู่แล้วนะครับ คนที่ใช้ ทรู อยู่แล้วนะ และต้องการอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ ต้องการโปรตัวเนี้ยเราก็ต้องย้ายค่ายไปที่อื่นก่อนนะครับ เช่นย้ายค่ายไป ดี แท็ก ก่อนนะครับ ย้ายไป เอ เอส ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็รอสัก สาม วัน สี่ วันนะครับ แล้วก็ค่อยกดรหัสตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เอารหัสมานะครับ เอารหัสย้ายค่ายแล้วก็ย้ายค่ายมาที่ ทรู อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เสียเวลาหน่อยนะ เสียเวลาแรกๆเสียเวลาหน่อย แต่ว่ามันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะครับ เพราะว่าเป็นอินเทอร์เน็ตที่ราคาถูกแล้วก็ได้ค่าโทรฟรีด้วยไม่อั้นด้วยนะครับ อันนี้มันจะประหยัด กับเรามากๆนะครับ ครึ่งปีเลยทีเดียวนะครับผมประหยัดในกระเป๋าเงินเรามากๆเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตกันนะครับ ผมว่ามันยังมีวิธีนี้อยู่นะ ถ้าใครชอบอินเทอร์เน็ตแบบถูกๆนะครับ ทั้ง สี่ เมก แล้วก็ สิบ เมก นะครับผม ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม อ่า ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็นำข้อมูลคร่าวๆนะ เออ ไม่ได้แน่นมากนะครับ เอาแค่คร่าวๆ ให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ นำมาบอกกัน นำมาบอก เพื่อนๆกันนะครับผม ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับที่มารับชมจนจบคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ